กลับแล้วนะคะ นี่ไงคะที่ลงมาเมื่อกี้ ที่พี่เกดลงมาเมื่อกี้นะคะบันไดเป็นร้อยชั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็เดินไปทางนี้นะคะ เรากลับฝั่งนี้ดีกว่านะ ดูดอกไม้สวยๆข้างทางนะคะ ตึกรามบ้านช่องของที่นี่ ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปทรงกันแบบนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ เก่าๆอย่างนี้แต่ก็ ข้างในเขาจะแต่งดูดีมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมีรถผ่านมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ บ้านเมืองก็สะอาดสะอ้านนะคะ เดินไป กันต่อนะเดินเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนๆ บ้านหลังนี้สวยนะ ค่ะ พาชม รูปทรงของบ้าน นี่บ้านคนรวยนะคะ บ้านคนมีจะกินนะ บ้านคนมีกระตังนะคะเนี่ย อย่างเราเราคงไม่ได้อยู่หรอก <laughs> นะคะ ไปด้วยกันนะคะ อย่าทิ้งกันนะ เดี๋ยวพี่กิตให้ดูทรงบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่ง คือสวยมากนะคะ สวยไหมคะพี่น้อง อืม สวย นี่ก็สวย อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกออฟฟิศนะคะ น่าจะเป็นพวกออฟฟิศนะคะ พี่กิตพาไปดูทางนี้ มันร่มรื่นมากเลยนะคะ เห็นไหม เราลงไปทางนี้ไหม เดี๋ยวเราลงไปทางนี้นะคะ อันนี้ก็ จะเป็น สวนธรรมชาติที่แบบ ทุกคนมานั่งเล่นมาเดินออกกำลังกายนะคะ เห็นไหม ร่มรื่นดีไหมคะไม่ไกลจากบ้านเลยนะ เดินสิบนาทีถึงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูซิว่า นั่นไงพี่เกดไม่กล้าข้ามไปทางโน้นอะ เพราะว่า มันเงียบเหลือเกิน เดินเล่นในป่านี่แหละเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะ ถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็จะนั่งเล่นอยู่นะ ดูมีนะมี จะมีเป็ดไหม หาเป็ดหน่อยสิ ไม่ได้มาหาเป็ดนานแล้ว น้ำใสๆนะคะ ไม่เห็นมีเป็ดเลย เป็ดหายไปไหนเนาะ ดูฝั่งทางนี้นะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ อืมต้นไม้ต้นใหญ่ๆ เดินเที่ยวกันเนาะ เดินเที่ยวใน ต้นใต้ต้นไม้เย็นเย็นลมวิววิว สบาย ตามหาน้องเป็ดสิ อืมเห็นน้องเป็ดแล้วเห็นน้องเป็ดแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้อะ เราอยากข้ามไปตรงนี้อะ ข้ามไหวไหมเนี่ยมันสูงนะ แล้วก็จะเดินตามเส้นเล็กๆนี้ ไปฝั่งนู้น ดูนะว่าพี่เกดจะไปได้ไหม แป๊บหนึ่งนะเพื่อน